เอาเลย
เสร็จเลยนะ
โอ้โหสภาพ อันนี้สภาพของที่ได้รับกลับมานะคะ ดู
มีตัวหนึ่งไม่ไม่ครบตัวนี้
อุปกรณ์ มีปะ
อันนี้ขาดอีกอะไรวะ
บล็อกเหรอขาดอะไร
ไม่ใช่ผมไม่ใช่
อันนี้ส่ง
ตัวของตัวที่
อุปกรณ์กลับมาไม่ครบนะคะ ไม่มีตัวบล็อก อันนี้เป็นไรพี่เท อันนี้สภาพสินค้าที่ได้รับกลับมานะคะ สินค้าถูกใช้งานไปแล้วนะคะ ลูกค้าน่าจะไม่ได้ปลดอั้นไม่ปลด safety มันนะ ถ้าไม่ปลดมันก็จะสตาร์ทไม่ค่อยติด
ยังไม่ได้กดอ้า
อืม
เข้ามา
ยังไม่ได้ปลดอั้น
แล้วก็กดอ้า
วิธีปลดก็คือเอาเพจเหล็กข้างในนี้ออกมานะคะ ที่อยู่ข้างในนี้ ก็คือยิงน็อตตรงนี้ออก ดึงถาดมันออกมาแล้วเอาเหล็กออกแค่นี้นะคะ
อะไรตัวนี้ออก
นี่ ตัวนี้เป็นการปลดอั้นปลด safety มันนะคะ อ่ะพี่เจใส่
วันนี้กระสอบพุทีน้ำมัน
เติมน้ำมันผสมออโต้ลูบนะคะ
ก็น้ำมันขับบก
ดึงให้น้ำมันเข้านะคะ ดึงให้น้ำมันเข้าคาบู สินค้าใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าไม่ได้ปลดอั้นปลด safety มันนะคะ อันนี้ใช้งานได้ปกติและถูกใช้งานไปแล้วขายต่อไม่ได้นะตัวเนี้ย